เนี่ยไปมาแล้วนี่ไง
ไปมาแล้ว
ขยับมา
นุกอยู่ไหนนุก
ขยับมา
นุกอยู่คันนี้เหรอ อ๋อนุกมาแล้ว
นี่ไงนุกมาแล้วนี่ไง
ทีมงานคันสุดท้ายนะครับผมด่วนเลยครับผม
เอ้าเจ้าผาหลับ
ได้กี่โมงครับเดี๋ยวเขากลับมาจ่ายครับ
แม่อุ่นแม่อุ่นแม่อุ่นทำไมบอกว่างั้นแม่อุ่น
ยืนนะใครนั่งไม่ได้ยืนเอานะมีที่จับอยู่นะครับกรุณาจับราวด้วย
อะไร TikTok
ได้
เราพูดภาษาในสไตล์พิเศษ
นั่งตักไหมคะ
ยืน คนสวยต้องยืนใครสวยยืนเดินเข้าในผู้ชายมึงลุกให้ผู้หญิงยืนสิวะโอ้ยอะไรวะ เอ้านุกมึงใช่ผู้ชายอยู่เหรอผู้หญิงนั่ง
สูง180ยืนนะสูง150นั่ง
นั่งเลยน้องไข่น้องไข่นั่งเลยน้องไข่
น้องไข่หมวก
ไม่ไกลครับไม่ไกล2 ชั่วโมงเอง
โอ้โห
โอเคไปครับไป
พี่สิงห์ดูทัวร์จีนครับดูทัวร์จีน
ทัวร์จีน จีนห่อ
ขึ้นหลังคาได้ไหมพี่อย่าเลยครับอย่าเลย เดี๋ยวจะดราม่า
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวให้สุภาพสตรีนั่งก็ได้ครับ
สะพานเดี๋ยวมันจะกระโดด
เข้ามาเข้ามาเข้ามาผู้ชายลุกผู้หญิงนั่ง
แหมรถคันนี้ห่วงจังเลยนะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวหนูไปด้วยเลยนะ
คันอื่นไม่เห็นอินโฟมอย่างนี้เลย
ห่วงไกด์ห่วงไกด์
เอาแล้วหาง่วงนอนเนาะ แดงอยู่แล้วเวลาคนทับอ่ะ เหมือนพี่ยินไงพี่ยินทำอย่างเงี้ยแล้วพี่แล้วแก้ม
ยังมีอีกไหมเอ่ยคนช้อปปิ้งอยู่
เวลาโดนอะไรแก้ม
เดี๋ยวบักเจ็บบักเจ็บ
โอ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
พี่
มันทำไมช้าจังเลยไอ้แก๊ป
พี่ ยังขาดบักเจี๊ยบ
อยู่ไหนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วจะมีอีกคันหนึ่ง ยังเหลืออีกคนนึงนะ
ไปเลยปล่อยมันเดินตามมาก็ได้วิ่งตามมานะแก๊ปนะ
โอเคครับแก๊ปเปอร์เราไปอีกคันหนึ่งนะครับแก๊ปเปอร์นะครับ
ตกรถแล้วแก๊ปอ่ะ
พี่สิงห์ไงถือโทรศัพท์ไงนั่งเลยแม่นั่งเลย
เห็นผม
โอ้โหเขาเป็นสุภาพบุรุษมากครับ แคปได้เลยนะฮะแคปได้เลยครับ
พี่สิงห์ลองเอาโทรศัพท์ไปทางนู้นดูครับ
<laughs> ก็เป็นวันหนึ่งที่เราได้พักผ่อนกันนะฮะหลังจากเราไม่ค่อยมีเวลากันเลย
ไลฟ์สดนะครับ
ไลฟ์สดครับคุณนุกครับ
ตอนนี้มีบางคนเขาน้อยใจเขาเครียดให้ผมครับ
ว่า
ผมไม่ไปนั่งรถด้วย เขายังไม่คุยกับผมเลย
ใครครับใครครับ
บางคนนะครับเขาใส่หมวกหรอก เขาไม่พูดกับผมเลย
อ๋อขึ้นรถตู้กันคนละคันกัน
ครับ
ก็เลยน้อยใจ
แล้วคนละคันแล้วเราขึ้นไปถ่ายคลิปเขาก็หน้าบึ้งใส่เรา
เออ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  งอนเดี๋ยววันนี้ก็แบบ อันนี้เลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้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 
60 คน
อุ้มลงน้ำเลยวันนี้ต้องอุ้มลงน้ำเลยนะ
ก็คงจะเราจะไปเล่นกันสองคน
เรือใบข้ามขวามือ
ใต้เรือครับ
โอ้โห
ป้อนน้ำเขาหน่อยได้ไหมครับป้อนน้ำเขาหน่อยได้ไหม
แต่ถ้าชอบสีดำตื้อๆก็ไปลำใหญ่เลยครับ
ไอ้วันนี้มี banana boat ไปคะเนี่ยว่าจะขี่ไปกับปายสองคน
ไปแล้วนะเบอร์ละบ้านนอกเจ็ตสกี
ฮะ
ระวังหัวนะครับระวังหัว
ไม่อยากขี่ banana boat ไงเรือกล้วยไงไปกับปาย banana boat ไม่คนเขาเรียกว่าอะไรวะ
มันก็ต้องใช้เจ็ตสกีขับอยู่ดี
มันนอกใช่ไหมไม่รู้
นี่มันไม่ใช่ทัวร์จีนนะ
นะ
ทัวร์ลาว
เรือลาว
โอ้ รถคันไหนจะไปเติมน้ำมันได้วะ
ประมาณ35 นาที
ฮะ รถคันไหนจะเติมน้ำมันได้วะเอาไว้กันไหมไม่เร็ว
ใครจะไปเรือใบ
ถ้าไปเรือใบเหมือนเมื่อวานขวัญอุสามณีมาก็ไปเรือใบไฮโซหน่อยแต่ถ้าแบบตืดๆๆหน่อยก็ไปเรือ60 คนเลยครับ
ไปเรือ60 คนดีกว่าพี่ เรือใบไม่น่าจะรอดหรอก อ่ะทุกคนลง
ลืมมัดผมมาล่า ลืมมัดผม
เจอฝั่งนี้เลยครับเดี๋ยวเขาจะแยกให้ว่าไปลำไหน
พี่เมื่อกี้ลัง
น่าจะอยู่ตรงนู้น นู่น
แจกแถวนะครับแจกแถวนะครับ
ฝั่งนี้ครับเรือฝั่งนี้ครับ
อ่ะน้องปลายถ่ายภาพนิดนึง ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคนั่นเดี๋ยวน้องกับปลาอยู่นี่นะ
ไอ้นู่น
เดี๋ยวเขามารับตอนเย็น
บักแก๊บกับออมแอมไม่มาเหรอ
แก๊ปเอาแอมตกรถอ่ะ อยู่นู่นน่ะ
คนนึงนะ
อ๋อมาอีกคันนึงใช่ไหมยังไม่ยอมมา พี่กิ๊กทำอะไร
น้องใส่รองเท้ามาผิดไหมนั้น
ใส่รองเท้ามาผิดหรือเปล่า ใส่รองเท้ามาผิดไหม
มันเป็นแฟชั่นครับ
มันเป็นแฟชั่น ไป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  ไป
หนึ่งสอง จึง โอเค
โอเคไปไปไปขึ้นเรือเลยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ตกรถอยู่ เดี๋ยวรอคนนั้นด้วยแกปเปอร์ เราจะลงเรือกันไปที่ไหนครับคุณแอร์ครับ
ไปที่เกาะเฮครับ
ไปเกาะเฮกันนะฮะไม่รู้จะเฮหรือจะฮาหรือจะ ฟินเวอร์ก็ไม่รู้นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ขนาดเดินยังเดินเป็นคู่อ่ะคิดดูเอาครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เราไม่ได้เมคนะเขาเดินกันคู่กันจริงๆนะฮะ เหมือนจะพากจากกันไม่ได้เลยนะชีวิตนี้
คือเขาน้อยใจให้ลุงจริงนะเนี่ย
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปเลยครับ ไหนตรงไหนใครจะถ่ายให้ถ่ายเอา
ใครใส่รองเท้าโรงแรมมาอย่าลืมเอาไปคืนนะ
ไปครับไปครับ มาเด็กเด็กเด็กพาเด็กเข้ามา
โอ้นักท่องเที่ยวสวัสดีครับผม
ฮัลโหล
มาจากประเทศไหน
สุรินทร์นะฮะ
สุรินทร์
แล้วก็สู่ภูเก็ตนะฮะฮัลโหล
ไปกับนุ๊กถ่ายรูปนิดนึงครับ ก็วันนี้บรรยากาศดีๆนะฮะเชิญชวนมาเที่ยวฮะที่ภูเก็ตนะครับ โอ้โห นะครับอากาศดีครับวันนี้
เรียบร้อยแล้วครับบอกแกเรียบร้อย
ออกมาครับออกมาครับคุณเจนนี่ฮะ เขาจะมีกล้องของเขาถ่ายอยู่ครับ
ก็พี่ฝ่ายแบบว่า
ก็มายืนตรงนี้สิ พี่เขารออ่ะไม่เห็นเลยไง ไปถ่ายไปเนี่ย
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายเยอะแล้ว
รอแคปเปอร์นะรออีกคนนึงอ่ะ ใช่ตกรถ ไม่รู้ว่ามาคันไหนน่าจะสองคันนี้แหละ
มาเอาเกือบใส่เอาเกือบ
ร้อนร้อนร้อนพี่ร้อนร้อน โอ้ ร้อน
อู้ร้อนมากเลยเมื่อกี้
สวัสดีครับ จะเดินนะครับ
สวัสดีครับ
นี่เลยครับ
โอ้ my god ข้างล่างมีห้องแอร์ โอ้ฝั่งนั้นมีอาหารการกินด้วย
มาเดียว ยังไม่มาค่ะ
อีกคนหนึ่งกำลังมาน่ะ
มาเดียวเข้าเกาะกิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เกาะปะกังนะคะ วันนี้เรามีโปรแกรมไปเกาะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราอันนี้ไปก่อนนะ
ขอแนะนำตัวก่อนนะคะเจนะคะ แล้วก็พี่ชะนะคะ แล้วก็ กัปตันสานะคะ แล้วก็